คันโปรดคนดังนะครับ วันนี้พิเศษสุดพิเศษมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ ใช้คำว่าน่าจะเป็นไอดอลแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ทุกๆคนเคารพและมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลย วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักท่านแน่นอน ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมอย่างยิ่งวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ครับ
วันนี้เชื่อว่าแฟนๆช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็แฟนๆรายการที่ตอนนี้ เอ่อผมก็ตื่นเต้นมากๆคือ อาจารย์เนี่ยเป็นเป็นที่เคารพแล้วก็เป็นผู้ที่ให้โอกาสเอ่อพี่น้องชาวไทย
ครับ
มากมายมหาศาลเลย ผมว่าทุกๆคนสงสัยแน่นอนว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าพูดถึงพาหนะ
ครับ
รถยนต์เนี่ย
ครับ
สมมติว่าเบื้องต้นก่อน ถ้าสมมติรถที่อาจารย์ชอบหรือชอบมาตั้งนานแล้วเนี่ยจะเป็นรถไหนรถอะไรเอ่ยครับ
จริงๆอาจารย์เป็นคนชอบรถคันเล็กๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
อ่า อ๋อครับ
เป็นอีโคคาร์
เอาละครับ
ส่วนใหญ่จะใช้รถประมาณนั้น
ก็คือใช้ง่ายๆนะครับไม่ไม่
ใช้ง่ายๆใช่ ประหยัดด้วย แล้วก็การดูแลก็ไม่แพง
อ่า low maintenance
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของค่าน้ำมัน
อ่าใช่ครับ
อ่า ก็เป็นตัวอย่างของให้น้องๆด้วย
ถามถึงรถคันแรกอาจารย์ครับ
ครับ
ที่อาจารย์ขับคันแรก
คันแรกเลยของในชีวิตก็เป็น มิซูบิชิ แอล สองร้อย ไซโคน
โอ้โห
โหลดเตี้ย สมัยก่อนวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อต้องโหลดด้วยนะครับ
โหลดเตี้ยเป็นรุ่นแคป
อันนั้นทำเครื่องด้วยไหมครับ
ใช่ ทำเครื่องหมด
อ๋อเหรอครับตอนนั้นขอโทษทีอยู่ที่ไหนฮะ
แต่ง ที่อยุธยา
อยุธยาอ๋อสายซิ่งเหมือนกัน
ตอนนั้นก็ใช่ อายุประมาณ ยี่สิบ
ฮะ
เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะออกรถเองละ
โอ้อันนี้เริ่มต้นก็เป็นสายซิ่งเลยนะครับ
สายซิ่ง วัยรุ่น วัยรุ่น
ฮะผมเห็นนั้นแอบเห็นอาจารย์มีรถเท่ๆอยู่ข้างหน้า
ครับ อันนี้ อันนี้ซื้อมาเพื่อ เอาไว้แจกของ เพราะอาจารย์เนี่ยเขียนยันต์ และการเขียนยันต์ของอาจารย์เนี่ยมันเหมือน ไม่ได้เรียนมา เหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านให้มา
ฮะ
ก็พอเขียนพอได้เงินก็จะเอา เงินที่ได้เนี่ยไปช่วยแจกพี่น้องชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารหรือช่วงโควิดคนลำบากก็แจกถุงยังชีพ
อืม
ช่วงน้ำมันแพง ช่วงอะไรก็แจกเป็น
ข้างหน้านี่ก็มีแจกด้วยนะครับ
ใช่แจกเมื่อสองเดือนที่แล้วก็แจกไป สามพันแปดร้อย ชุด ถุงยังชีพ
อืม
แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยแจกไป สิบห้า ครั้ง สิบห้า
โอ้โห
ครั้ง ครั้งละประมาณ สามสิบ คันรถ จะไปเป็นขบวน
โอ้โหต้อง
ก็เลย เลยออกรถมาเป็น ทำเป็นเหมือนแบบ
เพื่อเพื่อการนี้เลย
จริงจังจริงจัง
ฮะจริงๆก็เป็นการ ซี เอส อาร์ ใช้คำว่าดูแลพี่น้องที่อยู่ในสังคมนะครับเรา
ใช่ก็ช่วยเหลือกันตอนลำบาก
ให้ให้โอกาสเขาโอ้ดีมากๆเลยครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วอันนี้รถ อาจารย์แบบว่าดูแบบลวดลายแล้วก็การแต่งดุเดือดมากเลยครับ
ใช่ ก็เป็นทีมลูกศิษย์ที่เขาประสบความสำเร็จจากการเขียนยันต์ แล้วเขาก็มาร่วม เขาก็บอกอาจารย์ใช้รถฟอร์ดนะ อย่างอาจารย์เนี่ยต้องแรปเตอร์เลย
ฮะ
เราก็เอาแรปเตอร์ก็แรปเตอร์ แล้วก็เอามาแต่งเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
แล้ว
เราสวยงาม
แล้ว แล้วเบื้องต้นคือลวดลายนี่เลือกเองไหมฮะ
เลือกเองมีความสุขแต่ละคันที่เห็นเนี่ย แต่ละคนก็จะไปเลือกทำกันเอง แล้วก็เอามาจอดรวมกัน แล้วก็มันก็มีความสุขนะ
โอ้
มีความสุข
ผมเห็นแล้วมันเหมือนรถรถวิวฮอตวิวนะครับเหมือนรถของเล่นเลยแต่ละคันคือดูไม่เป็นรถจริงแต่เป็นรถที่ใช้งาน
ครับ ใช่ เป็นเป็นเหมือนลูกอมนะฮะสวยๆสวยๆทุกคัน
ใช่ แต่ละคนมี character ไม่เหมือนกัน
จริงๆที่ในทีมเนี่ยจะมีครบทุกสีเลย
อืม
เป็นแม่สีครบทุกสีเลย
ฮะ
สิบสองสีเลย สวยหมดเลย
อืมแล้วเมื่อกี้แอบลองถามอาจารย์หลังไมค์คือผมคิดว่าลักษณะนี้น่าจะต้องทุกคนทำอู่เดียวกันหมดเลยปรากฏว่าไม่เลย
ไม่ใช่
แยกกันทำแชร์กัน
แยกกันทำแล้วก็ ตามใจตัวเอง
ฮะ
ตามใจตัวเองแล้วอ่ะเจอช่างที่ไหนดีก็
จะบอกต่อกันว่าที่นี่
ใช่แล้วก็เทกันไปตรงนั้น
แล้วนี่คือพวกนี้เราไม่ได้ใช้ทำความเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วเนี่ยแล้วเวลานั่งมันสบายไหมครับ
ใช่ ใช่ สบาย เพราะว่ามันนุ่มมาก เพราะทำมาอย่างดีเลย
ฮะ
ลูกศิษย์ก็เวลาไปเข้าอู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาก็ใส่ให้เต็มที่หมดเลย มันก็เลย
อย่างที่ทำฟอร์ดกันเนี่ยมีน่าจะอาจารย์บอกสามสิบกว่าคันไหมครับ
ใช่ยี่สิบกว่าคัน
ยี่สิบกว่าคันโอ้เยอะ
ยี่สิบกว่าคัน เป็นลูกศิษย์หมดเลย
ฮะ
เวลาเรียกปุ๊บมาปั๊บมาครบเลย
อืม
เวลาจะแจกของอย่างเงี้ย
วันนี้ผมก็จริงๆผมไม่มียังไม่มีฟอร์ดไม่มี Ranger นะครับวันนี้อาจารย์ ทำ
เขียนยันให้
เขียนยันอันนี้เราชื่อจะเรียกว่าชื่อยันอะไรดีครับ
เป็นมหายันรวย อันนี้เป็นการดักเงินดักทอง เห็นไหม เป็นตาข่ายดักเงิน ก็คือได้เงินมาแล้วเหลือ เห็น น้องพีทบอกว่าได้มาแล้ว รายได้เข้ามาแล้วไม่เหลือ ก็เลย ก็เลยทำ
ใช่
ทำให้ นับต่อจากนี้ก็จะเหลือเงินเหลือทองแล้ว
โอ้อนุโมทนา
นะฮะ
สีที่แบบทั้งสีทั้งอะไรนี่เป็นสไตล์อวกาศผมชอบมากๆเลยผมก็
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกว่าจะออกฟอร์ดมาแจกของด้วยกัน เดี๋ยวจะให้เหลือเงินเหลือเงิน
ใช่ผมบอกอาจารย์แล้วเดี๋ยวหลังสามเดือนพอรับยันไปเดี๋ยวจะคงต้องทำแรปเตอร์ออกมา
ใช่
กับอาจารย์ด้วย
โอเคครับ
เดี๋ยวผมทำเป็นลายกาแล็กซี่เลยครับ
ได้ครับ
<laughs> เฮ้ยวันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับผลบุญที่อาจารย์ทำให้พี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ให้โอกาสเขาแล้วก็ ทุกทุกบุญที่อาจารย์ไปแจกของและให้โอกาสเด็กๆนะครับแล้วก็ชาวบ้านใช่ทุนการศึกษาแล้วก็ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันแล้วก็มีการแจกของข้างหน้าด้วยตรงนี้ผมถือว่าเป็นอภิมหาบุญนะครับ
ครับ ใช่ก็แจกทุนการศึกษาด้วย แจกทุนการศึกษาด้วย ใช่ ใช่ เคยแจก แจกมันเทศเนี่ย สี่หมื่นห้าพันกิโล
โอ้โหแล้วได้มาจากไหนครับลูกศิษย์
แจก แจก ไปช่วยซื้อจากชาวไร่ที่เขาขายไม่ได้อีกแล้วก็มาแจกอีกทีมาช่วยอีกที
ก็ช่วยเขามาอีกทีนึง มาแจก ฮะ
ได้บุญซ้อนบุญเงี้ย ก็มีความสุข มีความสุขดีครับ
มา ใช่วันนี้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ดูเสร็จแล้วก่อนจะออกจาก คลิปหรือหรือออกจากรายการหรืออะไรอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์ไพโรจน์
ครับ
สร้างบุญมาเยอะมากๆและวันนี้ก็ขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าคราวหน้า
ครับ
ถ้ามีการไป แจกของกันอีกหรือว่าทางเราจัดแรลลี่นะครับ
ครับ
อาจจะต้องขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์แล้วก็เดอะแก๊งไปร่วมกันดีกว่า
ยินดีครับ ได้ฮะยินดีมาก
เป็นแบบซูเปอร์สีสันมากๆเลยรถลูกกวาดมากๆ
<laughs>
และในวันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชามากนะครับที่เข้ามาอยู่ในรายการ
ครับ
Motor Channel ของเรานะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับครับ
นะครับ